สวัสดีครับ คอหวยนะครับ สมาชิก YouTube บ้านหวย Channel ครับ ทราบว่า กองสลากเลื่อนการออกหวยรัฐบาลออกไปอีกแล้วนะครับ เดิมกำหนดไว้วันที่ 2 พฤษภา นะครับ ก็เลื่อนไป วันที่ 16 พฤษภานะครับ เพราะว่า หวยในตลาดยังขายไม่ได้นะครับ เนื่องจากติดโควิดนะครับ อันนี้ท่านสมาชิกก็ไม่มีหวยจะเล่นกันแล้วครับ เหตุที่ต้องเล่นก็เพราะว่าต้องการหาเงินเนาะ เนื่องจากว่าไอ้เงิน 5,000 ที่ท่านขอกันไปนะมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ทันการนะครับ แถมวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังมาบอกว่าไอ้เงิน 5,000 นะให้ได้อีกงวดเดียว พอเงินหมดนะต้องไปรอเงินกู้ก่อนนะครับ <laughs> ตายแล้วประเทศไทย ประเทศต้องกู้เงินเขาแล้วนี่จะเอาที่ไหนให้ประชาชนล่ะ ก็เอาไปซื้ออาวุธหมดนะครับ อาวุธนี่มารบกับโควิดก็ไม่ได้นะครับ แล้วว่าที่จริงแล้วการ สงครามสมัยนี้นะครับเขามันไม่ได้รบกันด้วยอาวุธหรอกครับ นะฮะ มัน <laughs> โอ้ยิงข้ามทวีปมาปุ้งเดียวก็เสร็จกันเป็นแถวหมดแล้วนะครับ แล้วซื้อเรือดำน้ำซื้อรถถังไม่รู้จะไปรบกับใครนะเปลืองงบประมาณ นะครับ ก็ ซื้อเพราะเหตุไรท่านก็คิดเองแล้วกันนะฮะ เอามาเราว่ากันเรื่องหวยนะครับ เมื่อหวยไม่ออกนะครับ <laughs> สมาชิกคอหวยฮะก็ลงแดงนะ <laughs> ลงแดงนะครับ ถ้าคนมีเน็ตก็หันไปเล่นหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้นนะครับหวยหุ้น คือหุ้นนี่มันต้องมีนะครับหุ้นการซื้อหุ้นเนี่ยก็เอาหุ้นมาทำเป็นออกหวยนะครับ หุ้นมาเอามาออกหวย อันนี้วันนี้เนี่ยผมโพสต์ตรงนี้ก็เพื่อจะให้ เลขเกิดท่านไปนะเลขชุดนี้นะครับ87ชุดนี่เป็นชุดโต๊ดนะครับ เป็นชุดโต๊ดนะเล่นได้ทุกหวยทุกหุ้นเลยครับถาวรเลยมอบให้ท่านสมาชิกนะฮะ ได้ทุกหวยทุกหุ้นนะครับ ชุดโต๊ดนะครับ ตอนนี้ ท่าน ถ้าท่านจะเล่นท่านก็ต้องมีเน็ต ก็ท่านก็ต้องไปโหลด สมัคร เล่นในเว็บไซต์นะฮะ ผมนำเสนอเว็บไซต์ที่จ่ายโต๊ดจำนวนมากให้หน่อยให้เว็บหนึ่งนะครับ ก็คือเว็บ ชื่อ ulotto.com เนี่ยนะฮะ ulotto.com นะครับ เวลาท่านจะไปสมัครนะฮะท่านก็พิมพ์ตามที่ผมเขียนไว้ให้นะพิมพ์นะฮะ http นะครับ2จุดแล้วก็ slash slash นะครับ www ให้ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก www แล้วก็ u lotto นะครับ u y u นะครับ n o t t o lotto com แล้วก็ slash af 2ตัวใหญ่นะฮะพิมพ์ให้เหมือนนะครับ แล้วก็ slash index i n d e x แล้วเครื่องหมายคำถามแล้วก็ af ตัวเล็กนะครับ แล้วเครื่องหมายเท่ากับ nirvana n I R V A N A นะครับ ท่านไปสมัครเว็บนี้นะครับมันจะจ่าย2ตัวตรง92บาทนะครับบาทละ92แล้วโต๊ดหวยหุ้นนี่ได้มากนะฮะได้ถึง140บาท มากที่สุดนะครับ ถ้าเว็บอื่นอย่างเว็บเจษฎาหรือเว็บอะไรก็ให้แค่โต๊ดละแค่120บาทเองนะครับ120แต่มีเว็บนี้นะฮะที่จ่าย140นะเว็บนี้ครับ โอนตังเร็วนะฮะรับประกันได้นะครับ ภายในสมมุติท่านถูกค้นขอถอนภายในไม่เกิน5นาทีนะได้แล้วนะฮะ แล้ว ก็เวลาโอนเงินไปก็เร็วแต่การ จะเล่นค่อนข้างต้องท่านศึกษานะฮะ ผมก็ให้ชุดโต๊ดนี่ท่านไปเล่นนะครับ เล่นได้ทุกโต๊ดเล่นพรุ่งนี้ก็ได้นะพรุ่งนี้ออมสิน หวยออมสิน ออกนะครับ มีออมสินแล้วก็มีอะไรอีกนะธกส. <laughs> วันที่16นะหวยรัฐไม่ออกเอา เล่นหวยออมสินธกส.หรือไม่ก็หวยหุ้นนะครับ หวยหุ้นวันนี้เข้าตลอดเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าท่านเล่นในเว็บไซต์เนี่ยมันมากตัวจริง70 87ตัวสมมติถ้าท่านลงทุนตัวละ10บาท87ชุด ก็เป็นเงิน870ใช่ไหม870ได้ บาทละ140นะครับ ก็จะได้กำไร500 530สมมติเล่นตัวละบาทนะฮะ สมมติถ้าเล่นตัวละบาทลงทุน87บาทได้140บาทนะครับ ก็ถ้าถูกก็เอา140ตั้งนะฮะลบด้วย87ก็จะเหลือเงิน53บาทนะครับ วันนี้ผมเล่นหวยหุ้นไป5หุ้นนะครับถูกมาตลอดนะเข้าตลอดเลยนะ ผมใช้เล่นหวยหุ้นทุกวันนะฮะ เล่นฮานอยก็ได้ครับเล่นฮานอยเล่นลาวเล่น พรุ่งนี้นะครับธกส.ออมสินได้เล่นได้ฮะชุดนี้ชุดเดียวเอาอยู่นะครับ87ชุดมากหน่อยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหวยหุ้นวันนี้นะฮะ อย่างวันนี้นะฮะหุ้นแรกนิเคอิเช้านะครับออก125ใช่ไหม125ถ้าเบิ้ลผิดนะฮะผมให้ดูนะ125มีไหม ออกเรียงนะฮะ125นี่ครับถูกนะฮะผมถูกเมื่อเช้านี้ถูก ต่อไปหุ้น หุ้นออกเปิ้ลผิดนะนิเคอีบายนิเคอีบาย009นี่ผิด จีนเช้านะครับจีนเช้า052 052เมื่อเช้าถูกนะให้ดูที่025นะครับ เพราะว่าเลขโต๊ดนี่จะเรียงจากต่ำไปหา0นี่ครับถูกนะครับ มาดูจีนบ่ายนะครับจีนบ่าย จีนบ่ายผิดนะฮะออก737ออกเบิ้ลออกเบิ้ลเป็นผิดนะฮะ ต่อไป ห่างเสงเช้านะฮะออก298นะครับ298ให้ดูที่289นะครับในนี้ นะฮะ289 289นะฮะนี่ฮะดู289ต่อไปไต้หวันนะครับออก721วันนี้นะฮะ721นะครับ721ให้ดู127ในนี้นะครับมีไหมนะครับ127นี่ฮะตัวท้ายนี่ ไหนเอ่ย127นะฮะ ครับเข้าหุ้นก็ถูกนะส่วนมากจะถูกนะครับ ชุดนี้ชุดเดียวนะครับเอาไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกหวยเลยฮะเล่นทุกหวยเล่นหวยพรุ่งนี้ก็ได้ฮะพรุ่งนี้ออมสินออกเล่นไปเลยโต๊ดนะครับ แล้วก็ธกส.ก็เล่นไปเลยนะครับเอาชุดนี้นะครับชุดเดียว เล่นนะครับ เว็บนี้นะครับท่านสมัครก็จดไปนะฮะจดไปแล้วก็พิมพ์ให้เหมือน เพราะผมไม่สามารถ Copy ส่งให้ท่านได้นะ ก็ต้องไปพิมพ์นะฮะให้เหมือนนะฮะ ท่านจะสมัครท่านก็พิมพ์ตรงพิมพ์เข้าไปที่ Google นะที่เข้าไปที่ Google Chrome มาฮะ ที่เว็บไซต์ที่เน็ตท่านนะฮะหน้าจอของท่าน เข้าไปที่ Google Chrome นะครับGoogle Chrome รูปร่างเป็นไงแดงๆนะวงแดงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดู <laughs> บางคนไม่รู้จักนะเดี๋ยวให้ดู Google Chrome นะเดี๋ยวผมไปดูเครื่องอีกอันนะ นี่เข้าไปตรงนี้นะฮะเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ครับ แล้วพิมพ์ค้นหานะครับกดแตะที่ Google Chrome นะครับ แตะปั๊บ มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ ท่านก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ นะแล้วก็พิมพ์ http slash นะฮะ มันมี http อยู่แล้วนะฮะ slash แล้วก็ เอาตามนี้ให้เหมือนนี่นะฮะ จุดก็ให้เหมือนนะครับ http นี่ตัวเล็กนะครับ2จุด slash www ตัวเล็กนะครับแล้วก็ u i y นะฮะ y ตัวโตนะฮะ y u n o w t o อ่านว่า u lotto แล้วก็ dot dot คือจุดนะฮะ .com นะครับ แล้วก็พิมพ์ slash ต้องพิมพ์ให้เหมือนนะฮะ ไม่เหมือนหาไม่เจอ slash ก็คือตัวเฉียงเฉียงนะฮะเรียกว่า slash นะ <laughs> แล้วก็ AF2 AF2 นี่พิมพ์ตัวโตนะ ตัว A ตัว F นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เลข 2 แล้วก็ slash แล้วก็ index พิมพ์ตัวเล็กนะฮะ index แล้วเครื่องหมายคำถามนะครับ แล้ว A นะครับ ตัว A เล็ก F A F นะครับ แล้วเครื่องหมายเท่ากับ N I R V A N A Nirvana นะ N I R นะครับ N N I R N I R นะครับ แล้วก็ V A N A Nirvana นะครับ เมื่อท่านเจอแล้วท่านก็ มันขึ้นแล้วท่านก็สมัครนะครับ สมัคร ค่อยๆอ่าน คนไม่เคยสมัครก็อาจจะงงๆนะ ก็ค่อยๆอ่านดูนะครับ แล้วก็ทำไปนะครับทำไป จดลิงก์นี้ไว้นะครับ ไอ้ลิงก์นี้นะครับ จ่ายโต๊ดดีที่สุดในบรรดาเว็บไซต์นะครับ จ่ายในสำหรับหวยหุ้นหวยอย่างอื่นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นหวยรัฐบาลเนี่ย มันมีอีกเว็บหนึ่งจ่าย150นะครับ จ่ายเฉพาะรัฐบาล แต่ถ้าเป็นหวยหุ้นหวยอย่างอื่น หวยฮานอยหวย อย่างอื่นเนี่ย จ่ายแค่120นะครับ แต่อันนี้นะฮะจ่าย150 140นะครับ สูงสุดนะครับ ชื่อ ulotto.com นี่นะฮะ เลขชุดนี้นะครับ เก็บไว้เลยนะครับ Copy เก็บไว้เอาไปแทงได้ทุกงวดนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ลองไปตรวจสอบดูก่อนนะครับ ดูสัก ฮานอยเย็นนี้เลยไหมนะฮะลองดูที่ว่ามันจะใช้ได้ไหม นะครับ ใช้ได้แน่นอนเพราะผมใช้ทุกหวยนะฮะทุกหุ้น ตอนนี้เราไม่มีหวยไทยเล่นเราก็เล่นหวยฮานอยหวยหุ้น คือ หวยหุ้นนะมันไม่ใช่หวยนะฮะมันเป็นหุ้นนะฮะ เขาเอาเลข จุดของมันมาออกทำเป็นหวยนะครับ เล่นบนเล่นล่างนะครับ อันนี้ชื่อชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ด ไม่เบิ้ลนะฮะถ้าเบิ้ลมาเป็นผิดนะฮะอันนี้ไม่เบิ้ลชุดโต๊ดไม่เบิ้ลอย่างเดียวนะถ้าไม่เบิ้ลอย่างเดียวมีหวังรับทรัพย์นะครับ โอเคนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกนะฮะ โชคดีนะฮะ เราก็ต้องเสี่ยงโชคนะ เงินแลกเงินนะครับเงินแลกเงินมันก็ต้องมีการเสี่ยง โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ได้มา วันนี้ได้ประมาณหมื่นนะฮะได้ประมาณหมื่นก็ถูกมา 5-6 รอบนะครับ ก็เล่นรอบเราไม่มากนะครับเล่นตัวละ50 บาทบ้าง30 บาทบ้างนะครับ สมมติว่า50 บาทที่คูณ87มันก็หลายตังค์เหมือนกันนะ ผมเล่นตัวละ50เนี่ยคูณ87มันก็ลงทุน 4,300 ฮะ50นะครับ ลงทุน 4,350 ตอนนี้เวลาถูกก็140คูณ50 มันก็ได้ 7,000 นะฮะ 7,000 ก็ลบเมื่อกี้นี้มันก็จะเหลือ 2,000 กว่านะครับ โอเคนะครับ ก็นำไปให้ท่านแก้เหงานะฮะ ชอบก็เล่นไม่ชอบอย่าไปเล่นนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ